สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของหมายศาลค่ะ ถ้าได้รับหมายเรียกพยานบุคคลต้องทำอย่างไร กรณีได้รับหมายเรียกพยานบุคคลค่ะนะให้คุณไปเป็นพยานที่ศาลนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้คือ 1. วันเวลาที่คุณจะต้องไปเป็นพยานนะคะ 2. ชื่อคู่ความที่คุณต้องไปนะคะ 3. ศาลค่ะ ว่าเป็นศาลไหนนะคะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือ ถ้าคุณไม่ไปตามหมายศาลคุณจะมีโทษตามกฎหมาย คือหลบเลี่ยงหนีหมาย อาจจะถูกออกหมายจับได้ ดังนั้นต้องระมัดระวัง และการไปให้การที่ศาลกรณีที่คุณไปศาลได้ สิ่งที่คุณต้องระวังคือ ให้การกับศาลต้องให้การตามความเป็นจริง เพราะไม่งั้นจะโดนข้อหาเบิกความเท็จ แสดงว่าเป็นพยานที่ศาลน่ากลัวสิคะ ใช่ค่ะ แต่การไม่ไปศาลก็น่ากลัวเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นค่ะ เวลาได้รับหมายศาลแล้วนะคะ กรุณาค่ะ กรุณาไปตามหมายศาลนั้นนะคะ ถ้าไปไม่ได้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำยังไงคะ คุณจะต้องทำหนังสือส่งไปค่ะ ควรจะทำหนังสือส่งไปนะคะ ว่าคุณไม่สามารถไปได้เพราะอะไรประมาณนี้นะคะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายสนใจ จ้างว่าความโทรหาทนายพราวรวี 0924505998 0924505998 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ แล้วในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีด้วยนะคะ ปรึกษาปัญหาข้อกฎหมาย ถ้ามาปรึกษาที่ออฟฟิศมีค่าปรึกษานะจ๊ะ ทางโทรศัพท์ให้ไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกินกว่านั้นคิดเงินนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ